โดนัลด์ทรัมป์กับสีจิ้นผิง
โอ้
ภาพภายนอกเรายังเห็นภาพ หึ่มๆแลกกันคนละหมัด
ค่ะ
แลกกันหมัดต่อหมัด แต่ก็เริ่มที่จะเห็นสัญญาณ ที่พร้อมจะเจรจากันอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นผมจึงกล่าวได้ว่าสถานการณ์ประจันหน้าระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับสีจิ้นผิงเนี่ย มันเข้าสู่สถานการณ์ที่ผมอยากจะเรียกมันว่ายกที่สองศึกยกที่สอง
ค่ะ
เอาละครับ ศึกยกที่สองเราได้เห็นอะไรและจะพัฒนาไปสู่อะไรได้บ้างเราจะไปกันที่
อะไรอย่างไร ดร.สุรชาติบำรุงสุขนะคะเป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงนะคะจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณดนัยคุณหมอรัตน์และท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ทรัมป์กับสีจิ้นผิงอาจจะเห็นเพิ่มๆอาจจะแลกกันคนละหมัด
อืม
แต่มันก็มีสัญญาณที่จะพร้อมที่จะคุยกันอยู่บ้างเหมือนกันผมเรียกมันว่าเข้าสู่ยกที่สองของศึกคู่นี้ก็แล้วกันนะครับ อาจารย์เห็นพัฒนาการ ของมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผมจะลองตั้งข้อสังเกตเป็นภาพรวมใหญ่ๆนะครับคุณดนัยคุณหมอรัตน์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยสงครามเพิ่งเริ่มต้น
ครับ
ถ้าภาษาเดิมก็คืออย่าเพิ่งนับศพ
อ๋อเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
แปลว่าหลังจากนี้เราจะเห็นการปรับกระบวนท่ากระบวนยุทธอีกหลายอย่างของทั้งสองฝ่าย
ครับ
แล้วต้องไม่ลืมนะครับ วันที่ 20 ที่จะถึงเนี่ย
ครับ
เราอยู่กับทรัมป์เพิ่งครบ3เดือนพอทรัมป์รับตำแหน่งเนี่ย20 มกราคม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น20 เมษายนเนี่ยครบ3เดือน คุณดนัยคุณมรัตน์รู้สึกไหมเหมือนอยู่กับทรัมป์มา3ปี
รู้สึกเลยค่ะพออาจารย์บอกนี่เก็ต
รู้สึกครับรู้สึก
นะครับ
เลยค่ะรู้สึกอยู่นานมากเลยค่ะ
รู้สึกรู้สึกรู้สึก
อะไรมันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
นะครับ
รู้สึกรู้สึก
เราจะอยู่กับทรัมป์อีก3ปี9เดือน
โอ้โห
เออ
ขาดใจตายพอดี
เหมือน 30 ปี
ครับ นะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยเราเพิ่งเห็นการเริ่มอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการปรับกระบวนท่า
ครับ
นะครับสองเนี่ยจีนไม่มีท่าทีตอบรับข้อเรียกร้องที่สหรัฐอยากให้จีนเนี่ยพูดง่ายๆเป็นฝ่ายง้อ
ครับ
นะครับจีนต้องง้อสิอะไรอย่างนั้นแต่ก็ไม่มีเสียงโทรศัพท์จากปักกิ่งถึงวอชิงตัน
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับข้อที่3เนี่ยภาวะภาษีปัจจุบันเนี่ยตัวเลขอยู่ที่145กับ 125
ครับ
ค่ะ
สหรัฐเก็บจีน145จีนเก็บสหรัฐ125 นะครับแต่คำถามคืออะไรจะเกิดต่อจากนี้คำตอบคือไม่รู้ตอบไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ4การเปลี่ยนหัวหน้าคณะผู้เจรจาอันนี้น่าสนใจ
ครับ
นะครับเปลี่ยนจากหวังโซเหวินนะครับอายุ59เนี่ยเป็นหลี่เฉิงกัง50อายุ58
ค่ะ
ครับ
นะครับมีการตีความกันพอสมควร ในสื่อใหญ่ของโลก
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าสังเกตทั้งสองท่านเนี่ยเป็นลูกหม้อกระทรวงพาณิชย์ทั้งคู่
ครับ
นะครับแล้วเติบโตมาสายการเจรจาทั้งคู่
ครับ
นะครับถ้าผมสรุปนะคุณดนัยมรัตน์การเปลี่ยนตัวบุคคลเนี่ยคือการเตรียมแผนระยะยาวของการเจรจา
ครับ
อืม
นะครับผมเรียกง่ายๆเตรียมรบยาวเตรียมเจรจายาว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเห็นตัวบุคคลคือเอาเพื่อรองรับแน่ๆผมไม่คิดว่าเป็นการเปลี่ยนเพียงเพราะการให้ตำแหน่งเฉยๆนะครับเพราะว่ามีบางส่วนเนี่ยวิเคราะห์อย่างนั้น
อืม ครับ ครับ อืม
ข้อที่5เนี่ยต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ยทรัมป์มีท่าทีอ่อนลงเรื่องการปรับภาษีของตัวชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์
ครับ
ค่ะ
นะครับที่นำเข้าจากจีนเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะกระทบกับอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์กระทบกับพวกมือถือ
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าที่ปรับแล้วเนี่ยมันจะอย่างไรต่อ นะครับข้อที่6เนี่ยเราจะเห็นทรัมป์โดยจุดยืนเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะบอกว่า
ครับ
ลัทธิกีดกันทางการค้าเนี่ยจะช่วยสร้างงานสร้างอุตสาหกรรมแต่วันนี้รูปธรรมที่คุณดนัยคุณมรัตน์เปิดมาตลอดคือการตกลงของตลาดหุ้นในอเมริกา
ครับ
แล้วก็นอกจากตลาดหุ้นเนี่ยคือปัญหาค่าครองชีพที่ขยับสูงขึ้น
ครับ
นะครับข้อที่7รอบนี้ทรัมป์เปิดหลายแนวรบ
อืม
แล้วก็รบกับทุกประเทศ
อืม
แม้ว่าจะให้ระยะเวลาออกไปอีก90วันเนี่ยแต่ก็มีความไม่แน่นอนสูงเพราะไม่รู้อะไรจะเกิดต่อ
ครับ
นะครับ ตอบได้อย่างหนึ่งว่าในการเปิด90วันอย่างนี้ทรัมป์หวังการเจรจาแบบทวิภาคีเป็นรายประเทศ
ครับ
ไม่ใช่การเป็นการเจรจาแบบองค์รวมหรือเป็น
อืม
พหุภาคีหลายๆประเทศมาพร้อมกัน
ครับ
ผมคิดว่าทรัมป์เชื่อว่าทวิภาคีเป็นข้อได้เปรียบของอเมริกันเพราะทุกประเทศจะต้องต่อรองกับสหรัฐ
ค่ะ
ข้อที่8ผมคิดว่าเรากำลังเริ่มเห็นการหดตัวของตลาดโลกทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ครับ อืม ครับ
นะครับแปลว่าอีก3ไตรมาสที่เหลือของปี 2025 เนี่ยจะเหนื่อยแน่
ครับ
อืม
ๆนะครับ
อืม
แล้วก็เห็นชัดจากความผันผวนของราคาทองที่ขึ้นไม่หยุด
ค่ะ
อืม
นะครับข้อที่9ผลกระทบทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติต่อสิ่งที่เราเรียกว่าโลกาภิวัตน์เนี่ย
ครับ
ตกลงยังอยู่ไหม
อืม
นะครับหรือมีคนใช้ภาษาทางวิชาการ deglobalization
ครับ
ไม่รู้ว่าจะแปลว่าถดถอยหรือมันหมดพลัง
ครับ
แต่เราเห็นแน่ๆคือ decoupling คือการแยกเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยกำลังถูกแยกออกจากกัน
ครับ
นะครับข้อ10ผลกระทบต่อ supply chain อันนี้เราเห็นชัด
ค่ะ
แปลว่าปัญหาห่วงโซ่อุปทาน จะส่งผลอย่างมากกับบรรดาประเทศผู้ส่งออกหรือพูดง่ายๆคือผู้ส่งออกทั้งหลายเนี่ยจะลำบากแน่ๆอย่างน้อยในปี 2025 นะครับข้อ
ครับ
11 จีนเดินหน้าสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจในเอเชีย นะครับการเดินทางเยือนล่าสุดทั้งเวียดนามทั้งมาเลเซียเนี่ยผมว่าชัด
ครับ
ข้อ 12 เนี่ยเราเห็นจีนตอบโต้ในมิติต่างๆการระงับการซื้อโบอิ้งเป็นเรื่องใหญ่
อืม ครับ
ใช่ค่ะอืม
นะครับเพราะว่าอเมริกันจำเป็นต้องอาศัยตลาดเครื่องบินส่วนหนึ่งแต่อเมริกันก็อาจจะมีคำตอบว่าจีนไม่ซื้อไม่เป็นไรเพราะยังไงโบอิ้งผลิตไม่ทันอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับตัวเลขความต้องการของจีนในอุตสาหกรรมการบินเนี่ยถูกประเมินว่าในอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ย จีนต้องการเครื่องบินโดยสารเนี่ยประมาณ 9,000 ลำย้ำนะครับ
9,000 ลำ
เฉพาะจีนอืม
9,000 ลำ
อืม
คิดเป็น 20% ของตลาดโลก
ค่ะ
อืม
นะครับเฉพาะหน้าเนี่ยมีการตีความว่าถ้าจีนหยุดโบอิ้งจะสูญเสียใน 20 ปีเนี่ยโบอิ้งจะสูญเสีย การส่งมอบเครื่องบินให้จีนหรือการขายให้จีนเนี่ยประมาณ 8,800 กว่าลำนะครับหรืออีกส่วนหนึ่งเราเห็นเป็นข่าวแต่เดี๋ยวจะคงจะเป็นข่าวใหญ่คือจีนระงับใบอนุญาตการส่งออก
ครับ
สินแร่ที่หายากพวกแร่เอิร์ธทั้งหลายอันนี้ก็เรื่องใหญ่
อ๋อครับ
อ๋อหินแร่หายาก
นะครับจีนระงับใบส่งออกแล้วและจะกระทบ
อืม
อืม
แน่ๆ
ครับ
นะครับกับอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องการโฆษณาทางการเมืองผมคิดว่าอันนี้เราก็เห็นละ
ครับ
12 ประเด็นที่อยากนำเสนอในภาพรวมใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าพัฒนาการ ที่เราเห็นจากวันที่2 เมษายนที่ทรัมป์ประกาศตัวกำแพงภาษีเนี่ยและเราเห็นอะไรบ้าง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นภาพรวมใหญ่ๆครับ
ครับครับ ดังนั้นคาดเดาไม่ได้เลยนะอาจารย์
ยืดเยื้อ
เดาไม่ได้
มองไปข้างหน้าเราเห็น ไกลไม่เกิน19กันแล้วกันถ้าเกิน9ที่10ไปแล้วเราจะไม่เห็นอะไรเราจะทำนายอะไรไม่ได้เลยนะ
ผมโค้ดอลิซาเบธวอร์เรนที่เป็นวุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตของรัฐแมสซาชูเซตส์ของอเมริกา
ครับ
นะครับอลิซาเบธวอร์เรนบอกว่า วันนี้ไม่ต้องพูดถึง5 ปีข้างหน้า
ครับ
แค่5 วันข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร
เกิดอะไรขึ้นอืม
โอ้โห
โอ้โห5 วันนะ
อันนี้ชัดเจน
นะครับ
อืม
มาก
อันนี้ชัดเจนนะผมว่าอันนี้นะครับผมฝากนิดนึงผมว่าเรื่องใหญ่กลับมาที่ตัวเรา
ค่ะเห็นภาพค่ะ ประเทศไทย
ครับ
ประเทศไทยจะทำอย่างไร
ค่ะรับมือ
ครับ
นะครับ
ยังไงอืม
ผมลองทำข้อเสนอนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งคือการเตรียมยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจของประเทศไทย
ครับ
นะครับเราไม่เคยพูดเรื่องยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจจริงๆนะ
ครับ
แล้วสำคัญเนี่ยยุทธศาสตร์20 ปีเนี่ยผมว่ามันพังไปแล้วล่ะ
มันจบไปแล้วล่ะ
พังตั้งแต่โควิด
อืม
อืม
พังตั้งแต่สงครามยูเครนแล้วก็พัง 2025 จากทรัมป์
ครับ
สองเนี่ยผมว่าเราเริ่มเห็นที่ คุณดนัยคุณมรรัตน์เชิญคุณสุภวุฒิมา ให้ข้อมูลเราคือการเตรียมการเจรจาผมเรียก
ครับ
ค่ะ
เล่นๆพันศักดิ์ทีม
อืม ค่ะ
อืม
นะครับพันศักดิ์ทีมคงเดิน
พันศักดิ์ทีม
ครับ
หน้าขึ้นเรื่อยๆ อันที่สามเนี่ยผมว่า รัฐบาลควรเตรียมตัวทางสังคมเพราะเราอาจจะเห็นการเปลี่ยนตัวของโรงงานและการตกงานของคนเป็นจำนวนมาก
อืม
นะครับสี่ผมว่าต้องเตรียมองค์ความรู้ของผู้นำและฝ่ายการเมือง นะครับผมล้อเล่นๆว่านายกต้องเรียนวิชาใหม่ชื่อ
ครับ
International Political Economy
ครับ
หรือเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศเพราะเป็นวิชาที่นักเรียนรัฐศาสตร์ปัจจุบันสายการทูตสายต่างประเทศเนี่ยต้องเรียน
อืม
ครับ
ข้อที่6นะครับข้อที่5ต้องเตรียมตัวด้านงบประมาณ
ครับ
เพราะถ้า GDP โลกตก GDP ไทยตกมันจะนำไปสู่การ ปรับเพดานงบประมาณแน่ๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นในภาครัฐเนี่ยจะปรับกันอย่างไรในอนาคตมันจะเหมือนช่วงยุคต้มยำกุ้งไหมที่ต้องปรับงบประมาณทั้งกระบวน
อืม ครับ
นะครับข้อที่6จะเตรียมตัวภาคความมั่นคงอย่างไรเช่นปัญหางบทหาร
อืม
ปัญหาการจะซื้ออาวุธจะซื้อไม่ซื้อ นะครับกองทัพอากาศก็ยังยืนยันต้องกริพเพนเท่านั้นหรือว่าที่จริงเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ควรซื้อเลยเพราะต้องจำเป็นเก็บสตังค์ไว้ในบ้าน
ครับ
นะครับข้อที่7ผมคิดว่าการเตรียมภาคการผลิตและการส่งออกเรื่องนี้ใหญ่
อืม
ครับ
ยังอยากเห็นนายกหรืออย่างน้อยรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยนั่งหัวโต๊ะคุยสักทีเถอะ
ครับ
ค่ะ
นะครับข้อที่8การเตรียมภาคเกษตรเพราะการต่อรองกับสหรัฐต่อรองมานานคือขอส่งสินค้าเกษตรเข้าไทยโดยเฉพาะยิ่งกรณีเนื้อหมู
ครับ ครับ
อ่า
ซึ่งจะกระทบกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ครับ
ค่ะ
นะครับข้อที่9เตรียมภาคการท่องเที่ยวบริการเพราะคนจะเที่ยวน้อยลง
อ่า
ข้อ10ฝากเลยนะครับจะเตรียมชีวิตของประชาชนพวกเราอย่างไร
อ่า
อีกไม่กี่วันโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วนะครับลูกๆเราจะเปิดเทอมแล้วจะเตรียมชีวิตอย่างไรผมเสนอ10เตรียมคุณนายคุณหมอรัตน์
อ่า อ่ะ
ครับ
นะครับ
ทุกมิติเลยนะครบทุกด้านอืม
ตรง ครบทุกมิติจริงๆอาจารย์โดยเฉพาะไอ้เตรียมสุดท้ายเนี่ยจะจัดเตรียมชีวิตของตัวเราเองอย่างไรนะฮะ
เงินในกระเป๋าผู้คนอ่ะขอบคุณนะคะ
สตางค์ในกระเป๋าผมว่าเรื่องใหญ่ครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องใหญ่ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณนะคะอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อืม
โดยเฉพาะไอ้เตรียมสุดท้ายเนี่ยจะจัดเตรียมชีวิตของตัวเองในบริบทที่บอกว่า ทั้งประเทศนี้และทั้งโลกใบนี้นะ
อืม
มองอะไรเกิน5วันไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าตั้งแต่วันที่6เป็นต้นไปจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
ไม่รู้อะไรแล้ว
แต่แน่ๆโรงจำนำเตรียมเปิดแน่นอนค่ะใช่ไหมอันสุดท้ายเนี่ยโรงจำนำต้องเปิดแน่นอนอ่ะ